สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านเด้อ บ่ว่าอยู่เป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศ อาวอาป้าลุงสู่ผู้สู่คน เป็นหยังอีกละบาดนี้ ว่าสิปันอยากให้มาเล่นนำอาเต้
เอาถุงน้อยเอา โอ้ย ตัวใหญ่เนี่ยได้ ตัวใหญ่มันอันนี้ เขาจะกินถุงใหญ่
เอานี่ เอานี่ ตัวนี้มันนั่น
ตัวน้อยนี่
นี่เอาตัวนี้นี่
เอาตัวนั้นก็ได้ค่ะ
นี่ลูกนี่
เบิดหลายพันเลยได้มื้อนี้บักอ้ายฮะ เอาถุงน้อย
ปานว่าจะมาเล่นนำน้อง หัวดีขนาดว่าจะเมือเล่นนำมันเต้ ว่าจะไปถ่ายคลิปกับมันเต้ เขาว่า
ไปถ่ายคลิปกับมันเต้ อุ้ย ตัวนี้มันขม ตัวนี้ลูก
มันขมกินบ่ได้ลูกตัวน่ะ
มาบ่ให้กินขนมบ่ บ่ไปนำอาเต้ บ่หาน้อง
มาชวนไปบ่หาน้อง หัวแข็งขนาดพี่น้องเอ้ย
ให้
เออ อันเดียวพอลูก
แน่ แน่ คนมันแน่น่ะ
สบายดีป้าลุงก่อน กะซั่นบ่ซื้อให้ได้ซะ
เออ เอาตัวนี้บ่ลูก เออ เอาตัวนี้
กะซั่นบ่ซื้อให้ สบายดีป้าลุงงามๆก่อน
สบายดี
โอ้ย
ไอ้แว็ก ไอ้แว็กขี้ดื้อ
ไป ไป ไปหาน้องอาเต้บัดนี้ไป อาเต้อยู่ไส
อยู่เทิงเฮือนพุ้น
สาวซุยชวนแม่น้องแว็กไปบุญพี่น้องเอ้ย บ่าวเบนบัดบ่ได้ไป บัดนี้สิอยู่เฮือนเอาลูก เปลี่ยนกันเอาพี่น้อง คันแม่น้องแว็กขายเครื่อง บ่าวเบนก็ไปอัน เอาลูกไปเที่ยว มันแลงบ่าวเบนสิเอาลูกอยู่นำพี่น้องเอ้ย แม่น้องแว็กไปเบิ่ง เปิดหูเปิดตาพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย ไปย่างๆ ไปหาน้องอาเต้ ผู้อยู่ไสน้องอาเต้นะ ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย ฝนตก น้ำยังหงอยู่พี่น้อง ก็หวังว่าสิบ่ล่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเหยียบแน่นแน่แหละพี่น้องเอ้ย ไปย่างๆ หมากม่วง หมากม่วงน้องอาเต้พี่น้อง
น้องอาเต้ น้องอาเต้
ย่างไว้ น้องอาเต้ อิ่มมา อิ่มมา
แล้ว
อิ่มแล้ว
กินแล้ว
กินหยังกับหยัง
กินกับนมเปรี้ยว
มากินนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวสองอัน
สองอันผู้ อ๋อ ก็กินหลายแท้
กินได้
ฮะ
หนูเรากินได้หลาย บาบ้า
ไปขี่บิ๊กไบค์ปะ ไปขี่บิ๊กไบค์ปะครับ ไปอยู่ไส บิ๊กไบค์ครับ อยู่ไส ฮะ บ่
บ่ทูนนี่
ไปย่างไปห่มขามผู้ ย่างย่างย่าง เดี๋ยวนะ รถบิ๊กไบค์อยู่ไส รถบิ๊กไบค์นะ หึ อยู่ห่มขามผู้ ปะปะ
ข้อหมูเป็นอะไรบะ
ในไส เออ คอมันเป็นหยัง หั่น สบายดีป้าลุงนะแม่ สบายดีป้าลุง เอาเป็นบ่ ไป ย่าง ย่าง น่ะ ตกอีกแล้ว น่ะ ของเฒ่าแล้วนี่นะ น้ำท่วมแล้ว น้ำล้นแล้วยายเอ้ย โอ้ มันสิเปื้อน มันสิเปื้อน ไปย่าง ไปย่าง ย่าง ย่าง ผู้ ไปนำเฒ่าผู้
เฒ่าเฮา
เฒ่าบักหำมาแหละ ไปย่าง ย่าง ย่างมาแม่
เอาไป เอา
แม่นหยัง มาทำแม่นหยังอะ เฮ็ดหยังอะน่ะ เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
ไอ้ก็บ้าน้ำบา ตอนนี้ไอ้แว็ก
อีหยังเว้านำน่ะ
มันไอ้แว็ก
ฮะ
มันนี่ไอ้แว็ก มันนี่ไอ้แว็ก เออ บ้าแม่
น้องกินน้ำ หากินน้ำ กินนำกัน ปันกันกินลูก เอาเลี้ยงมา เลี้ยงมา อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อ เออ มันบิดแล้วบัดนี้ ผู้ปีนแล้ว ผู้ไปเล่นนำน้องผู้ เออ ไปเล่นแข่งกันดู เพิ่นสิให้เล่นหัน มาทำอีหยังอันนั้นน่ะ เอาเล่น เล่น เล่น พู้นเล่นพี่น้องเอ้ย อุ้ย อุ้ย ไปเลยพี่น้อง
ถอยหลัง
ถอยหลัง เก็บไว้เด้อนะ มา มา ลูกเก็บไว้มา ไว้
นั่นที เออ ไอ้แว็ก ไป เดี๋ยวเดี๋ยว นี่จะห้าม นี่จะห้าม เฮ้ย
<laughs> นั่น ปังปัง โอ้ ยิงเฒ่าเลยพี่น้อง เอามา ลุงซื้อให้ เออ ยิง ยิง อ๋อ ซาก เดี๋ยว ซาก ยิงบัดนี้
เมียบ
ฮะ
เมียบตาบอด ปัง
ยิงบ่เฒ่า <laughs> อ่ะ ซากใหม่ ซากใหม่ ซากให้ลูกเบิ่งด้วย ซากปืนด้วย ซาก ซาก กากาก ไปไส ไปไสบัดนี้ เอาไปกินอันนั้นน่ะ ของไผกิน ของบักหำบ่
โอ้
โอ้ บักหำกินนมโอวัลตินอีก
ของอ้ายแบ็กบ่มีโอวัลติน
บ่มี อ้ายแบ็กบ่ได้ซื้อ
ของหมู่มีโอวัลติน
ของมีแซ่บบ่
โอ้
โดยเด้อลูก
แซ่บสองอัน
เว้าดูหา โดย ว้าย ปัดโต
ยิงตัวเอง
ยิงตัวเองดูหา ยิงไส
ปัง
ว้านโต สิไปไสบัดนี้
ปัง
โอ้ย อยากจะมายิงลุงกูเลย โอ้ย
ปัง
มา มา
ปัง
เห็นมาลูก ลงมาพี้ซะก่อน ตกบันไดเด้อฮะ
ปัง ปัง
ลงมาเล่นอยู่ลุ่มนี่ไว้ลูกเว้ย
ปัง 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 ปัง
หิมมา หิมมา
ปัง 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 ปัง
โอ้ แล่นเลย
ปัง ปัง
นั่น
ปัง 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 ปัง
พี่ๆ มายิงใกล้ๆ อยู่เว้ย มายิงให้ป้าลุงดู ซากปืนนะฮะ ซากปืนก็เป็นพี่น้องเอ้ย
มันเป็นหน้าบีบเจ้า ปัง ปัง ปัง
พูด เอาเลยพี่น้อง เอายิง ยิง ยิง ปัง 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 ยิงนะแม่ โอ้โห โอ้ ขี่ลงมา ลงมา มาขี่บิ๊กไบค์ไว้ พ่อลุงสิยู้บิ๊กไบค์ไว้ เฮ้ย ลงมาเร็ว ผู้บิ๊กไบค์ไปหาผู้ไว้ ไว้ ขี่ลงมา ลงมา ปะแว็กเมือปะ เมือปะ ไอ้เต้ปะ ไอ้เต้ดื้อ
ลงมาแล้ว
ลงมาแล้ว คันดื้อลุงเอาไว้ซะนะ เอาไว้อันปืนนะ เออ เก็บไว้นำหมู่มันลูก เออ หั่น ให้เก็บไว้ให้งันเอาซับบัดนี้ สิไปไสบัดนี้
รถกู้ภัยบ่ะ
ในไสรถนะ
รถนี่
รถไผ
อ้าว
ฮะ
ตาตั้งหน้ารถนี่
มันเป็นหยัง
เฮ้ ปึ้งปึ้ง
เออน่ะ
ปึ้ง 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 บัดนี้ไอ้แบ็ค ที่
นั่น
เออ นี่ปืนละลายเลย
บ่
ไอ้แบ็ค
เออ ปันไอ้แบ็คนำ ยิง ยิง ยิงบัดนี้
ปัง ปัง
ปัง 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 เออ พูน ถืกไสนะบัดนี้ ถืกไส ถืกกระโตบ่ ถืกก้นบ่
ถูกนี่ เอาไปถือ ปังปังปัง
มาพี้ มาพี้ มาใกล้ๆพี้ มา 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 พี่ลุงสิถามมาไว
ปัง ระเบิด ปัง ตายแม่ ตายแม่
ฮะ
ตาย ปัง
เออ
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 ปัง
เออ มาลุงยิงคืนบัดนี้
ปัง ปัง
มาลุงยิงคืนบัดนี้ ปัง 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 ปัง
ตาย ถูก ถูกฝุ่น
ถืกใส่ปังปังอันนั้น ถืกพุงนั่น
ถูกฝุ่น
ถืกพุงเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้ย่อไว้ถืกเด้พี่น้อง ความสลาดเพิ่นน่ะ ปัง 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 ปัง
ปัง ปัง
มันก็ตำตาลุงเลยจักหน่อยนี่ ย่างลงลุ่มบัดนี้ ฮะ พี่น้อง อันนี้ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมหลานๆ แล้วก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านเด้อ บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาว ป้าลุง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มานี่ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง